អាអី
ទេ
អាយ
ស្ដី
យំចក់ថារ៉ាឡប់វិញ
ស្ដីលោក
រ៉ាឡប់វិញ
តែឡប់ទេលោកអោ គៀបបេះរួចទេងក់គៀបតែឡាប់ទេ
រ៉ាគេលេងរ៉ាអញមិនដេញលើ
បាត
เปิดตูดลูกเปิดตูด
បាត
ค่ะ
จะเมยหน้าลูกเอา
กินมากเดี๋ยวฟันก็ผุเอาหรอกลูก
តែបានឃើញម៉ូ
กินมากเดี๋ยวฟันมันผุ
តែឃើញម៉ូ
คิวใส่ชุดนี้หล่อลูก
อ๋อมาปิ๊บ
ใส่ชุดนี้หล่อเลย ใส่เหมือนพี่ไงใส่เหมือนพี่มา
บางกิโมปินซัล
អូយចាហើយ
อันนี้บางปิ๊บกิโมก็กีลับวิ่งเฮ้ยโมก็ ลับตูวิ่งมาเพลดไหน
អាយ៉ាងទៅបានមក
ใส่เกงก่อนลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ใส่ค่ะ
จ้ะกีตาร์ตึงเฮามือใต้
ใส่
โต
ไม่ใช่อันนี้ด้วย
เออใส่อันนี้มันเหมือนไปทำงานไม่หล่อ
พ่อกิโลแช่
ไม่หล่อหล่อเซ่ได้ไงอ่ะ
จ้ะ วิทย์เฮ้ยนี่แม่คือวิทย์อยู่แกวิทย์เนี่ยวิทย์ตัวน่าก็ไม่แจ้ง เคย ปีสนิทบ่
กินด้วยกินด้วยกันจะมาแย่งทำไมก็ให้น้องกินด้วย
ก็มันอันนี้นะ
มาสนิทมันพ่อนะ
ก็ของน้องน่ะ
เราเมียนเลยจ้ะ
ก็แบ่งกันกินแหละ
เมียนก็ยอม
แต่ขนมล้ม ขนมล้มอ่ะ
อ๋อครับครับขนมล้มครับ
เป็นผู้ชายคิวนะ
ไฟฉายคิวเหรอ
วิทย์เฮ้ยแต่ว่ามันพ่อเต้แต่ก็ จะมาแต่รั่วเตี้ย
โอ้ได้
เตือน
รุ่มปากกาลังปีลูก
ไม่เห็นกับแม่
นำเลย
ไม่เห็นหรอกไอ้เจี๊ยบ
อะไรลูก
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นคิว
นอนด้วยกันหมดอะลูก
นี่แกไอ้เจือม ยัวเลอะบ่อ้อย
มันอีคิวมีไหม
ใส่เสื้อบ้าน
ก็นี่ไงบ้านอีคิว
เย็น
หนูดีก็อยู่นี่อีคิวก็อยู่นี่บ้านหนูดีกับอีคิวไงที่นี่ ค่ะ
กาลิงกาจับว่าอุยม
ใส่แม่
สุด
มันไม่ยอมจะมีซึ่งไม่เข้าไม่เกิน
เยอะแต่สละมาย่างให้
หนูดีร้องเพลงอันนั้นเป็นไหมช้างกันกล้วยอ่ะ
น้องเพลง
เยอะแต่สละ
ไหนร้องสิ
โด่งมาย่างเลย
กลางหัวประจน
บ้านสะเดลาลำต่อละ
ไอ้บอกขบวนบ้านในช่วยจูนบ้างบ้างมันจะตัวดอยวัดช่วยจูนด้วยไอ้
ใส่ในวัน ที่ลงมีฉันท้อฟ้าแท จะตามหาเธอตลอดฉันตลอดวันนั้น
ช่วยถ่าย
ฉันเลยท้ายมาเพียงคำเตือนทุกๆคน
กี่เคยใจเย็นบ้านไอ้โบ๊ท ใจเย็นคือบ้านนี้อ้อย
แล้วก้าวสู่หนทางที่ต้องเดิน
บ้านอ้อยเย็น
ก้าวสู่หนทางที่จะไป
ยวดอ้อยบ้านยังจะเจอบ้านเลย
พร้อมเผชิญความมัน
นุ่น
ร้องเป็นไหม
จะมือ
หนูจำได้ไหม
เบอ
อ่ะร้องสิ
จะได้
กัน
เรา
ต้องเพลงอะไรง่ายกับ
มวยกันนี่
เธอมีพลังพิเศษน่ะ
นี่เหรอ
ต้องเป็นไหมร้องไม่เป็นอ่ะ
ไงจับไออีคิวเปลี่ยนชุดไหน
หมดเกียร์เตรียม
ชุดเหมือนกรรมกร
บ้านครบสักไหม
ชอบอย่างนั้นเสื้อลาย
ยมชาจังบ้านอ่ะสามชั้นอ่ะหมูสามชั้นเดินน้องอ้อยกินตัวติ่งเนี่ย
ยายห่อข้าวต้ม
จำที่นี่ลูก แต่ก็โม่กันเลยนี่นะ
ไม่มีใครช่วยเพราะไม่มีใครทำเป็น
เคยมีนู่โม่อีก ไอ้ถ่ายรูปเนี่ย
ถ่าย video
กระเฮิบอ่ะ
ไม่สักขนมหมกก็ลุ้น เดี๋ยวนี้ไม่
โนตาพวกไส้ มาอ้อยกินตัวติ่งก็ขาดแต่ อนุบานเอาให้พวกครึ่ง
ทั้งไอ้เครื่องไอ้ราทั้งไอ้ที่เชื่อที่ว่ายังไม่ได้อ่ะเมื่อนี่ไว้อังไว้
โอ้ไม่กึดทะเวนน้องบ้านโนซี่หนูหน่อย ละเงะละเงะกับตะโนหน่อยได้จ้าหรอจะเมื่อ
เนี่ย
เราหมดมวยยังเงี้ย
เอาชั่วโมงคือเป็นบอลเอาสุภาพที่ที่เรื่องไอ้ชั่วโมงที่ตัว
อ๋อ
ไม่พวกไม่เกียดที่ไม่ได้ที่พวก
ลำบากเลยค่ะ
เจียเธออีกกระเด็กเลย
อยากเขาเกียจับหน่วยแม่เนาะ ของอันนั้นคือไม่ เอาหน้า
จีรถยนต์เลยเนี่ยมันสนจัดเนี่ย มาใหญ่เมื่อตา
กล้วยไม่พอ
เจ้าว่าใหญ่กล่าวคือ